ไม่ต้องคิดถึงฉันเหมือนยังเคย ไม่ต้องบอกรักฉันก็ไม่เสียใจ แค่ให้ตัวฉันได้คอยห่วงใย ไกลๆก็พอ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงาน Remember Surprise Delivery นะคะวันนี้เราอยู่กันที่พระรามสองนะคะ
Remember Surprise Delivery นะครับผม
เส้นถนนพระรามสองเรานั่นเอง วันนี้เรามากันที่อ่าเบนซ์นะคะเมโทรออโต้เฮาส์นะคะ
อืม
สาขาพระรามสองทางด้านหลังของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวกันอยู่ เพื่อที่จะไปปฏิบัติการนะคะ ภารกิจขอคืนดีนะคะ จากพี่พีทสู่พี่ยศนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่พีทกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ กับภารกิจครั้งนี้ค่ะ ตามมาค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะพี่พีทเป็นยังไงบ้างคะ อ่าไม่ใช่เหรอ โอเคค่ะพี่พีทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่พีทสำหรับวันนี้
ก็ ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นอ่า
ค่ะ
แล้วก็คิดยังไงคะถึงแบบว่าอยากจะทำการเซอร์ไพรส์ให้กับพี่ยศในวันนี้ค่ะ
ก็อยากทำแบบความทรงจำดีๆให้เขาอะค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับระยะเวลาสองเดือนที่ มันห่างหายกันไปเนี่ยทำให้รู้ว่าเราเนี่ย มันขาดเขาไม่ได้อะค่ะ อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมว่าสองเดือนที่เราหายไปหรือว่าเราลองไป ใช้ชีวิตของเราเนี่ยแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างเมื่อไม่มีเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดถึงค่ะ ก็เหงา <laughs> อืม
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ไปบอกกับพี่ยศ
เพราะว่าเขียนเขียนความรู้สึกไว้ไปหมดแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ไปบอกกับพี่ยศ
ค่ะ
นี่ต่อหน้าเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้ทีมงานก็พร้อมแล้วนะคะ วันนี้มีมาสคอตด้วยนะคะ เป็นแมวจี้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เนิ่นนานเท่าไร ที่ใจฉันมี เธอ ตั้งแต่แรกเจอ ใจเป็นของเธอ เรื่อยมา แม้วันเวลา จะผ่านพ้นไป เรื่องราวในใจ ไม่เคยล บเลือนภาพความทรงจำย้ำเตือนในใจตลอดมา ไม่ต้องคิดถึงฉันเหมือนยังเคยไม่ต้องบอกรักฉันก็ไม่เสียใจ แค่ให้ตัวฉันได้คอยห่วงใย ไกลๆก็พอ ต่อให้วันนี้เธอจะเปลี่ยนไป แต่ในใจฉันก็ยังคงเหมือนเดิมรักเธอมันฝังใจ ยังรักลึกเกินถอนใจ
ก็วันนี้ก็มีคนพิเศษนะคะ ที่พี่ยศคงจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นใคร มอบภารกิจมาให้พวกเรานะคะ มาขอโทษพี่ยศ ในวันนี้ค่ะ
ไม่ต้องคิดถึงฉันเหมือนอย่างเดิมไม่ต้องบอกรักฉันก็ไม่เสียใจแค่ให้ตัวฉันได้คอยห่วงใย ไกลๆก็พอ
มีอะไรอยากจะบอกกับ ผู้ชายคนนี้ไหมคะ บอกเลย
โอ๊ย
เพราะว่าตัวหนังสือมันอาจจะแบบว่า
อืม
บอกความรู้สึกของเราได้ไม่ดีเท่ากับพี่พีทบอกด้วยตัวเอง
อ๋อก็คิดถึงค่ะ ค่ะ <chuckles>
รักมากไหมคะถึงแบบทำให้ขนาดนี้
ก็น่าจะมากนะคะมากคิดว่ามากค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกไหมแบบว่าช่วงระยะเวลาสองเดือนที่แบบว่า เราไม่ได้เจอกัน ทำไมต้องร้องไห้เองไม่เข้าใจ <laughs> บอกมองหน้าพี่พีมองหน้าพี่ยศเลยค่ะ
พูดไม่ออกอะค่ะการกระทำบอกอยู่
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ยศสำหรับวันนี้
งง
ตกใจไหมตอนแรกคิดว่าใช่เราหรือเปล่า
ไม่ตอนแรกคิดว่าเดินเข้ามา
Messenger
มามา คงบริจาคอะไรหรือเปล่า
อืมค่ะ
เออฮะ
แล้วเป็นไงเปิดป้ายมาแบบขึ้นชื่อว่าพีทเอ้ยใช่ใช่เราเลยหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ทันมองเลยครับว่าป้ายขึ้นว่าอะไรตอนแรก
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างคะพอได้อ่านข้อความครบทุกแผ่น
ไม่มองป้ายที่ว่าอะไร พออ่านข้อความแผ่นที่สอง
ทุกแผ่นไหม
แผ่นที่สามเอ้ย
เป็นไงบ้างคะพี่ยศมีความรู้สึกยังไงบ้างแบบว่าเห็นป้ายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจที่เขา ทำได้ ดีใจที่เขาเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ดีใจที่เขาพัฒนาตัวเองได้ เนาะดีแล้วเก่ง ก็ขอบใจขอบใจมาก ที่ไม่ลืม อยากให้ตรงนี้เป็นแรงผลักดัน ให้ตัวพีทเอง สู้ต่อไปในชีวิตของพีท เอาตรงนี้ไว้ให้มันเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงกระตุ้น นะครับ พี่ดีใจที่พีททำได้ แต่พีททำได้ดีกว่านี้ พี่เชื่อ ทำให้ดีกว่านี้ พีทเก่งลูก ทำได้ดีกว่านี้อยู่แล้ว โตแล้ว
อยากจะกอดไหมก่อนที่เราจะไปญี่ปุ่น อาจจะไปครั้งสุดท้าย
อ่ะ
ไม่ต้องคิดถึงฉันเหมือนอย่างเดิมไม่ต้องบอกรักฉันก็ไม่เสียใจแค่ให้ตัวฉันได้คอยห่วงใยไกลๆก็พอ ต่อให้วันนี้เธอจะเปลี่ยนไป แต่ในใจฉันก็ยังคงเหมือนเดิมรักเธอมันฝังใจ ยังรักลึกเกินท้อนใจ